สวัสดีค่ะทุกคน EP นี้แพรวจะมาแนะนำที่พักเอกชนอีกหนึ่งที่ เป็นที่พักหลักร้อย อุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครัน เจ้าของที่พักก็น่ารักและใจดีด้วยค่ะ อยู่แถวบ้านแม่ตืน ตำบลแม่ตืน อำเภอลี้ จังหวัดลำพูนค่ะ ทางเข้าที่พักจะตั้งอยู่บริเวณถนนหมายเลข 106 ค่ะ จากถนนหลักขับเข้าไปประมาณ 300 เมตรก็ถึงแล้ว บริเวณใกล้เคียงมีเซเว่น ตลาดนัดของกินพร้อมค่ะ แพรวไปใช้บริการตอนไปทริปเหนือที่ผ่านมาช่วงต้นธันวาค่ะ ที่พักมีชื่อว่า วิด้าโฮมบ้านแม่ตืน เบอร์ติดต่อ 0802605781 และ 0858707634 ค่ะ สามารถดูรูปเพิ่มเติมได้ในเพจของทางที่พัก พิมพ์ค้นหาว่าวิด้าโฮม ห้องเบอร์ 1 และ 2 ราคา 400 บาท ด้านในมีแอร์ พัดลม ตู้เย็น โทรทัศน์ และเตียงใหญ่ 1 เตียง พักได้ 2 คน จอดรถข้างบ้าน มีหลังคากันแดดกันฝนให้พร้อมค่ะ ห้องเบอร์ 3 ราคา 550 บาท ด้านในมีแอร์ พัดลม ตู้เย็น โทรทัศน์ และเตียงใหญ่ 1 เตียง เตียงเล็ก 1 เตียง พักได้ 3 คน จอดรถหน้าบ้าน มีหลังคากันแดดกันฝนให้พร้อมค่ะ ด้านในห้องเบอร์ 3 ค่ะ วันนี้แพรวพักห้องนี้ค่ะ ห้องเบอร์ 4 ราคา 550 บาท ด้านในมีแอร์ พัดลม ตู้เย็น โทรทัศน์ เตียงใหญ่ 1 เตียง และโซฟาเบด พักได้ 3 คน จอดรถหน้าบ้าน มีหลังคากันแดดกันฝนให้พร้อมค่ะ ห้องเบอร์ 5 ราคา 550 บาท ด้านในมีแอร์ พัดลม ตู้เย็น โทรทัศน์ เตียงใหญ่ 1 เตียง และเตียงเล็ก 1 เตียง พักได้ 3 คน จอดรถข้างบ้านใต้ร่มเงาไม้ตรงนี้ค่ะ ห้องเบอร์ 6 7 8 ราคา 400 บาท ด้านในมีแอร์ ตู้เย็น โทรทัศน์ และเตียงใหญ่ 1 เตียง พักได้ 2 คน จอดรถด้านบน แล้วเดินลงบันไดไปนิดเดียวค่ะ บ้านหลังใหญ่ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ พักได้ 8 คน มาน้อยกว่า 8 คนก็พักได้นะคะ เผื่อบ้านหลังอื่นเต็ม ราคาก็จะขึ้นอยู่กับจำนวนคนเข้าพักอีกทีค่ะ ด้านในบ้านหลังใหญ่ค่ะ ตรงมุมนี้มีห้องน้ำด้านใน 1 ห้องและด้านนอก 1 ห้องค่ะ ห้องน้ำอีก1ห้องค่ะ มีตรงกลางอีก1หลัง ราคา 400 บาท ด้านในมีแอร์ พัดลม ตู้เย็น โทรทัศน์ เป็นเตียงใหญ่1เตียง พักได้2คน จอดรถหน้าบ้าน มีหลังคากันแดดกันฝนให้ จบแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีค่ะ